สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ITBetas อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการติดตั้ง Windows Subsystem for Android นะครับ พร้อมกับวิธีการติดตั้ง Google Play Store และวิธีการ root ด้วยนะครับ โดยอันดับแรกเลยนะครับ ใครที่ติดตั้ง Windows Subsystem for Android ไว้แล้วนะครับ ให้ถอนการติดตั้ง Windows Subsystem for Android ออกก่อนนะครับ ถ้าเราถอนการติดตั้ง Windows Subsystem for Android แล้วนะครับ ข้อมูลใน Windows Subsystem for Android ทั้งหมดนะครับ จะหายไปนะ ทั้งแอปที่เราติดตั้งไว้นะครับ รวมถึงข้อมูลของแอปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นกรุณา backup ข้อมูลไว้ด้วยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราเข้ามาที่ GitHub อันนี้นะครับ ให้เรา sign in ด้วย Account GitHub ของเราก่อนนะครับ ในหน้าของ GitHub อันนี้นะครับ จะมีบอกวิธีการใช้งานตัวของเครื่องมือตัวนี้อยู่ด้วยนะครับ โอเค อันดับแรกเลยนะครับ ให้เรากด Fork Repo อันนี้นะครับ ปุ่มจะอยู่มุมด้านขวาบนนะครับ ให้เรากดเข้าไปทีนึงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะเด้งเข้ามาในตัวของ User เรานะครับ อันนี้คือเรา fork repo ตัวนี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราไปที่ Action Tab ครับ ถ้าเกิดใช้ครั้งแรกนะครับ ก็คือจะมีแบบนี้นะครับว่า workflow นะครับ ก็ให้เรากด understand ปุ่มเขียวนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเลือกตัว workflow อันล่างนะครับ แล้วให้รัน workflow ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับจะปรากฏช่อง 3 ช่องขึ้นมานะครับ เป็นหน้าต่างเล็กๆนะครับ ในช่องที่2เนี่ยก็จะเป็นการเลือกประเภทของ GApps นะครับสำหรับใครที่ไม่ต้องการลง Google Play Service นะครับ ให้เลือกเป็น None ไว้นะครับ ส่วนคนที่ต้องการติดตั้ง Google Play Service นะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ ตั้งแต่ Super Stock Full นะครับ Micro Nano Pico นะครับ แต่ว่าถ้าจะให้แนะนำเนี่ยให้ลงเป็น Pico ไว้นะครับ ต่อไปในช่องสุดท้ายนะครับ ก็คือเป็นประเภทของการ root นะครับ ถ้าเกิดใครไม่ต้องการ root เนี่ยให้แก้ช่องสุดท้ายเป็น none นะครับ ส่วนใครที่จะ root เนี่ยให้เป็น Magisk นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้กด run workflow เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรากดเข้าไปในเมนูนี้เลยนะครับ ใน workflow เราเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ให้เลือกเป็นสถาปัตยกรรมที่เราใช้งานนะครับ อย่างผมใช้เป็น x64 นะครับ ใครใช้ ARM นะครับ ให้เลือก ARM 64 นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะขึ้นดาวน์โหลดนะครับ เราก็จะกดเซฟไว้เลย หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการแตกไฟล์ zip ออกมานะครับ หลังจากแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ให้คลิกขวาที่ install.ps1 นะครับ แล้วก็ให้กด run with PowerShell นะ กด open นะครับ ถ้าเกิดใครเกิดปัญหานะครับที่ PowerShell เนี่ยเปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็ปิดไปเลยเนี่ย ให้ลองเข้ามาในตัว Windows Terminal นะครับ แล้วก็รันเป็น admin นะครับ เข้ามาที่ PowerShell นะครับ แล้วให้กรอกคำสั่งนี้ลงไปนะครับ ถ้าเกิดใครไม่เกิดปัญหานี้นะครับ ให้เราข้ามไปยัง step ต่อไปได้เลยครับ เมื่อเรารันคำสั่งนั้นเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากลับเข้ามาที่ folder นะครับให้คลิกขวานะครับ แล้วกดที่ property นะครับ แล้วกด unblock ตรงนี้นะครับ กดติ๊ก unblock แล้วกด apply 1 ครั้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดคลิกขวานะครับ แล้วกด run with PowerShell นะครับ UAC จะเด้งขึ้นมานะครับ ให้เรากด yes 1 ครั้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตัว process ก็จะทำงานนะครับ หลังจาก process เสร็จแล้วนะครับ หน้าต่างก็จะปิดไปเองนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ลง root นะครับ หลังจากเสร็จเนี่ย ให้เราเข้าไปที่ Windows Subsystem for Android นะครับ ตัวแอปนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดเปิด Developer Mode นะครับ แล้วเรากด Manage Developer Settings นะครับ ถ้าเกิดมีหน้าต่างขึ้นมาถามนะครับ ให้เรากดติ๊กออกนะครับ หลังจากรันตัวครั้งแรกขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็คือตัวระบบก็ทำการ setup เองนะครับ ที่เหลือแล้วนะครับ เมื่อระบบ setup เรียบร้อยแล้วนะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ เราก็สามารถเปิดตัวของ Google Play นะครับ เข้ามาเพื่อ Sign in ได้เลยนะครับ ส่วนสำหรับคนที่ติดตั้ง root นะครับ โอเค ตอนนี้นะครับตัวของ Magisk นะครับ ก็จะรันขึ้นมานะครับ ก็ให้เรากดโอเคไปนะครับก็ให้เรา search นะครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับว่า Play Store จะเด้งขึ้นมานะครับ เป็นชื่อแอปนะครับ ให้เรากดเข้าไปเลย หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากด Sign in นะครับให้เรา Sign in ด้วย Google Account ของเรานะครับเพียงแค่นี้นะครับ เราก็สามารถเข้าถึงตัว Play Store ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังไงฝากกด subscribe channel นี้ไว้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ